สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับรถเก๋งและรถกระบะหลักหมื่นอีกแล้วนะครับ ใครที่พลาด คลิปก่อนหน้านั้นไปนะครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ใครที่มองหาสเปคประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหลักหมื่นหรือรถกระบะหลักหมื่นนะครับ ก็เห็นคลิปรีวิวติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบ่นช่องตำรารถว่าไม่ทันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็มีประมาณ สาม คันนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมี Mitsubishi Strada นะครับอ่าเป็นตัวแคปแล้วก็ Isuzu D-Max สี่ ประตูปี ศูนย์หก นะครับ แล้วก็มีตัว Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ ก็เป็นโฉมก่อนที่จะเป็น Vios แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันมีคันไหนน่าสนใจบ้างครับ มาเริ่มที่คันแรกเลยนะครับ Mitsubishi Strada นะครับ เป็นโฉมแคปนะ คันนี้ หกหมื่น กว่าบาท ก่อนหน้านี้นะครับที่เคยมีรีวิวไปนะครับ ก็คันนั้นน่าจะ เจ็ดหมื่น มั้งครับ ประมาณ เจ็ดหมื่น หน่อยๆ ก็มีแฟนเพจสอบถามเยอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทันนะ หลายๆท่านไม่ทันนะครับ ก็มีแฟนเพจบางท่านที่ เร็วกว่าได้ไปก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับ ใครที่ยังหาอยู่นะครับ หรือตามจากคลิปที่แล้วนะไม่ทันนะ ผมว่าคลิปนี้นะน่าสนใจมากๆครับ Strada คันนี้ดูสิ ภายนอกนี่มีเกือบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ ยางก็ไม่แย่นะครับแชสซีสวยนะครับดำเอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีสนิม นะครับฝาท้ายแม็กไลเนอร์ประมาณนี้นะครับ รอบตัวรถนะครับ อย่างที่บอกไปนะสีสันภายนอกนะครับ มีเกือบร้อยนะครับคันนี้ นี่ครับ หลังคาไม่มีด่างนะครับดูนะนี่หลังคาไม่มีด่างเลย เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง ทางด้านภายในนะครับโอ้โหไงแผงประตูปกติต้องบวมนะอันนี้ถือว่าโอเคอยู่ นะครับคอนโซลหน้าช่องแอร์ โอ้มีเบาะด้านคนขับขาดหน่อยเดียวนะครับ นี่ฮะเบาะด้านข้างคนขับก็สวยนะครับไม่แย่เลย ด้านหลัง นี่ประมาณนี้ คือจะบอกไงดีรถกระบะพร้อมใช้นะครับราคาหลักหมื่นเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าใครที่แบบงบประมาณนี้นะครับแล้วอยากได้รถกระบะเอาไปใช้งานคือแบบจบๆนะครับไม่ต้องซื้อไปซ่อมไปอะไรเงี้ยคือซื้อไปใช้งานได้เลยนะฮะทำมาหากินได้เลยเนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับกับ Mitsubishi Strada คันนี้นะครับในโฉมแคปมาดูคันนี้กันบ้างนะครับ Isuzu D-Max นะครับในโฉมแคปโฟจัดว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่ส่วนตัวผมมองว่ามัน rare item มากๆนะครับมันเป็นสเปคที่หาค่อนข้างยากนะครับคือจริงๆมันก็พอมีนะครับแต่ว่าสภาพมันอาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับดูสิครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ตัวรถภายนอกเนี่ยมีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ ง่ายครับคือรอบตัวรถนะฮะต้องบอกว่าเกือบร้อยจริงๆและที่สำคัญ ดูนะครับโอ้โหแม็กยางยังสวยนะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับไม่มีรอยเจาะ แบบนี้นะฮะ โหแล้วดูยางดิแม็กยางเนาะสี่เส้นเลยครบๆแชสซีสวยด้วยนะนี่ครับ ดำๆแบบนี้ ประมาณนี้หลังคาไม่ด่างนะผมส่องไปแล้วนะครับดูนะฮะ สวยจัดนะครับได้ทรงได้รูปหมดนะฮะ คือตัวรถภายนอกนะครับ ตรงๆเลยนะฮะผมมองว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเกือบร้อยแน่นอนนะครับดูไฟหน้าดิกระจังหน้ากันชน นะฮะ ด้านข้าง โอ้โหคือ ตามนั้นนะฮะมีเกือบเกือบร้อยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ดูภายในกันนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้เฮ้ยไม่แย่นะครับโหสวยด้วยแหละผมว่า ค่อนข้างสะอาดนะช่องแอร์ครบไม่แตกไม่หักคอนโซลไม่มีบวม นะครับโอ้เอกสารเล่มพร้อมเลยวะ <laughs> คอนโซลกลางนะครับไม่แตกไม่หักนะครับ โอเคฮะทางด้านเกียร์เท้าแขนโอ้โหแล้วดูเบาะ นี่เบาะเดิมโรงงานนะอย่างนี้เลย แผงประตูไม่มีเจาะนะครับเนี่ยครบๆเลยนะครับเป็นมือหมุนนะ อันนี้ปีศูนย์หกนะครับ ภายในโซนหน้านี่คือสวยจัด ด้านหลังนะครับดูแผงประตูก่อนนี่ฮะเป็นไง คือไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะครับถ้ารีวิวมาถึงจุดนี้นะครับเราดูนะ พื้นสะอาดมากๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับทางด้านห้องโดยสารเนาะดูสิ ไม่มีขาดนะครับเบาะเดิมโรงงาน เจ้าของดูแลดีมาก นี่ฮะโอ้โห หูสวยจริงนะครับสะอาดมากนะครับดูนะฮะ นี่ครับ ภายในภายนอกนะครับไม่รู้จะติอะไรจริงๆถ้ารีวิวมาถึงจุดนี้นะครับบนราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ยังเป็นราคาที่ยังไม่ได้ต่ออีกเช่นกันนะครับไม่รู้ว่าจะลดได้อีกไหมนะสำหรับ ดีแม็ก Cab โฟร์ คันนี้นะครับเริ่มจากเพจก่อนเลยนะครับ เพจน่าจะ เกือบเดิม <laughs> เกือบเดิมนะครับน่าจะมีแกะทำสีหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าคานเนี่ยไม่คดไม่งอนะครับคานเดิมโรงงานนะครับ นี่ฮะประมาณนี้คานเดิมโรงงาน ซุ้มซอกโอเคฮะไม่มีผุไม่มีตัดปะใดๆนะครับแก้มคมมากนะครับดูน็อตแก้มดิคมจัด น็อตฝาก็คมๆนะครับนี่ อืมจากที่ดูๆนะครับรถน่าจะไม่เคยจิ้มมาเลยหรือเปล่าเนี่ย นะครับดูดูได้อยู่นะดูดีอยู่นะ แอบเคาะนิดนึงเดี๋ยวต้องมารีวิวอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งอ่ะคร่าวๆไปก่อนละกันคลิปนี้นะครับ ดูนะครับซอกโอเคสวยนะครับมาดูเครื่องยนต์กันบ้างโอ้โหแล้วเครื่องยนต์เป็นตัว สองพันห้าร้อย เทอร์โบด้วย โอ้โหปั๊มสายอีกต่างหาก เอาวะ คือจริงๆนะครับถ้าเป็นตัวปั๊มไฟฟ้านะครับผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับแต่อันนี้คือดีมากเราได้ตัว สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องโฉมเขาเรียกอะไรเหมือน Dragon Eye นะฮะมันอึดเหนียวทนนะครับดูแลง่ายอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ดีก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งความปั๊มสายนะไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้านะไม่มีอืดแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องบล็อกนี้ โอเคเลยแหละผมว่านะครับดูจากสภาพ ตัวเครื่องยนต์ห้องเครื่องนะครับภายในภายนอกแม็กยางโอ้โห เก้าหมื่นห้าพัน อ่ะเอาเป็นว่าใครที่เคยถามผมนะครับเกี่ยวกับรถกระบะสี่ประตูนะครับงบหลักหมื่นนะครับไม่ข้ามแสนผมว่าคันเนี้ยน่าซื้อนะครับดูสิ ไงครับแม็กยางทุกอย่างโอเคถ้าไปขับแล้วขับดีเนี่ยผมว่า มันไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆนะครับต้องจัดนะครับสำหรับคันนี้สำหรับคันนี้นะครับแฟนเพจที่อยากได้รถเก๋งนะครับงบหลักหมื่นเอาไปใช้งานแล้วแบบอยากใช้ยาวๆแล้วไม่ต้องซ่อมต้องอะไรนะครับซื้อไปใช้ได้เลยคุ้มๆนะครับผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะต่อรองราคากับทางเจ้าของเขาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันลดได้ไหมจากราคาที่เขาจากราคาที่เขาเปิดมานะครับ โหต้องบอกว่าตัวรถสวยจริงนะครับก่อนหน้านี้นะครับรถคันนี้นะครับมันอาจจะมีรอยแลกเกอร์นะครับด่างนิดหน่อยนะครับเจ้าของก็เอาไปเก็บทำสีมานะครับภายนอกตัดออกไปนะครับก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะเพราะว่ารถเพิ่งไปทำสีมานะครับ นี่ครับไม่ได้ทำสีเพราะบุบหรืออะไรนะครับอันนี้คือแลกเกอร์มันลอกนะครับเจ้าของก็ไปขัดเคลือบใหม่นะครับประมาณนั้นคือภายนอกเนี่ยร้อยแน่นอนนะครับ แม็กยางก็โอ้โหก็สวยนะใช้ได้ยาวๆนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับทั้งสี่เส้นเลยนะครับหน้าหลังเนี่ยดูสิ คือคุ้มนะแล้วก็ภายในเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทางด้านภายในนะครับโอ้โหนี่ครับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์คอนโซลหน้าแบบนี้เบาะ โอ้โหก็ต้องบอกว่าภายในก็ ไม่ได้แพ้ภายนอกนะดูสิครับ ไงฮะสะอาดและได้สวยได้เดิมนะ คือจากที่ดูนะครับผมว่ามัน ค่อนข้างคุ้มนะกับราคาถ้าเป็นตัวนี้สภาพแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่หลุด ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น อัพแน่ๆนะฮะ อันนี้เปิดมา สี่หมื่น กว่าบาทยังไม่ได้ต่อรองด้วยนะครับสำหรับโซโลน่าคันนี้ ก็ ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างสวยนะแต่มาแอบดูด้านหน้ากันนิดนึงเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องซุ้มซอกเพจก่อนเลยเนี่ยเพจเดิมโรงงานแล้วดูห้องเครื่องดิ ดูซุ้มนะครับ โอ้โหเป็นไง เฮ้ย สวยนะแล้วดูคานหน้าเลยครับ นี่ครับเดิมโรงงาน จัดจัด แก้มซอกโอ้โหดู เฮ้ยโอ้โหดูจากสภาพนี้นะน่าจะใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่แล้วดูเครื่องยนต์เนี่ยครับ นี่อย่างกับรถใหม่เลยเนี่ยดูดิ เป็นไงฮะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นฝาบนนะครับตัวล่างไม่มีเยิ้มนะครับดูดิแล้วพวกรางต่างๆนะดูสิครับเป็นไงฮะ นะสวยจัดเลยนะครับแล้วข้างล่างนะครับพวกลูกยาง ปีกนกแหลกต่างๆนะครับดูใหม่ๆนะครับเหมือนมีการ maintenance ไปนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับดูสิครับก็เดี๋ยวน่าจะรีวิวนะครับอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัวหยดน้ำคันนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะก็จะมีตัวนี้นะครับโซโลน่าหยดน้ำนะครับเป็นตัว สองพันสอง นะครับก่อนจะเปลี่ยนเป็น วีออสนะครับเจ้าของเปิดมา สี่สิบห้า นะครับย้ำนะครับว่ายังไม่ได้ต่อรองใดๆนะสำหรับราคานี้นะแล้วก็คันนี้นะครับ D-Max Cab โฟร์ นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะฮะ สวยจัด <laughs> ก็น่าสนใจนะสำหรับคันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นตัว Mitsubishi Strada นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับโฉมนี้นะ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เป็นตัวแคป นะครับ ก็ประมาณนี้ สาม คันนะ รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ เผื่อใครที่สนใจมองหาอยู่นะครับ ภายใน สาม คันนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามข้อมูลนะครับ คร่าวๆได้นะครับ กับทางช่องตำรารถก่อนนะครับ ว่าชอบคันนั้นคันนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะได้มารีวิวอย่างละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรถทั้งหมดนี้นะครับสามคันนะครับ ยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ